วันนี้เรามาเล่นเกม Secret Santa ทาง Discord ซึ่งเกม Secret Santa นั้นก็คือการที่เราจะเป็น Santa ของคนคนนั้น โดยการซื้อของขวัญให้เขา โดยที่จะไม่บอกว่าใครเป็นเจ้าของของขวัญ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจับได้ใคร เราจะต้องซื้อของขวัญด้วยชื่อขึ้นต้นของคนคนนั้น เรามาดูกันว่าจะสนุกและป่วนขนาดไหน ไปชมกันเลย สั่ง Shopee อะส่งไปที่ไหนมันชื่อผู้ส่งมันมาจากร้านอยู่แล้วเนาะ
ใช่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 แอป Santa Secret Santa นะครับ แล้วก็ทุกคนจับเลย
โนเฟิร์นนี่คือ
คนที่ฉันได้ก็คือทุกคนมองกล้องนะครับยิ้มนะครับ
เริ่มจากเฟิร์สเลย เฟิร์สแกะก่อนเลย
ได้มนุษย์อวกาศ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะ แล้วมันเอฟยังไงอ่ะพอฟันยังไง
ไฟตกแต่งห้อง
อ๋อ
กูอ่านมาจาก
ไฟตกแต่งห้อง
จีเนียสมากขอยอมรับเลย
เฟิร์สเอาไป
เอาแค่เหงา
กูคิดถึงว่าฟวยปลอมอย่างเดียวเลย
ปลอมปันทอง
เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยเท่
หนูว่าปันนา หนูจำใครไม่ได้ อุ้ยมีฐานด้วยน้องยืนอยู่บนดวงจันทร์ได้อ่างเปาเหรอ
ดูจากลักษณะ
เดี๋ยวออมใจเย็นออมใจเย็นออมใจเย็นยังไม่ถึงคิวมึง
หนูว่าปันนา
ปันนาใช่ใช่ Secret Santa ของเฟิร์สหรือเปล่า
มึงจับหัวจบ
อ้าวปันนาไม่ใช่เฮ้ยโคตรสวย มึงต้องปิดไฟอ่ะเฟิร์สเฉลยครับ
คำตอบคือพี่แคทครับ
เอ้ยอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
พี่แคทไม่อยู่
พี่แคทแล้วพี่แคทไม่ได้เป็นคนแกะกล่องทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาคนอื่นเลยเพราะว่าของแคทอยู่เนี่ย
โอเคงั้นพี่แจ็คเลย
เฮ้ยเฟิร์สสวยว่ะ
ไม่เห็นกล้องมึง
คนสวยเราพี่เขามีความคิดสร้างสรรค์มากนะ
ของพี่แจ็ค
อันนี้ตามเกม
Love Letter
มีคนอยาก
ไปตอนนี้แหละ
มีคนอยาก
คืออะไรอ่ะ Love Letter
มันมีคนอยากเล่นอะไรคน
บอร์ดเกม
มันมีคนอยากเล่นแหละใครอยาก
เอ้ยดีจ้ะ
โอเคพี่แจ๊คว่าใครครับ
ทายว่าโบครับ
สภาพ
โบเป็น Secret Santa ของพี่แจ๊คปะครับ
ไม่ใช่
กูเองเพื่อน
ไหนโบอ่ะ
ว่าแล้วต้องเป็นมึง
จดหมายรักไงจดหมายรักจดหมายรัก
ขึ้นครบเลย
อะไรของจิ๋วเป็นกูเต๋อ เดี๋ยวพี่เต๋อมองไม่เห็นอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันผ้า
เต๋อได้เนี้ยมีคนตาปั๊มลูกเต๋อไปด้วย
อ๋อตาปั๊ม
มันเป็นตรายางเว้ย
อ๋อตรายาง
เป็นตรายางปันนาใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ
ได้ไงก่อน
น่ารักโคตรชอบเลยอ่ะ
นะคะทุกคน
ใหญ่มาก
เดโด ปลาเก๋าเดินทาง
จริงเหรอ ใช่เหรอ มาก
หนูขอเดาเลยแล้วกัน
ว่า
จริงเหรอ
เออ
ไม่เต๋อจะให้พี่
เอาเหรอเอาไปแล้วเหรอ
ปนาปนา
เอ้ย
ไปแล้วหนึ่งครั้ง
ไม่ใช่พี่
ขอดูหน้าเต็มๆหน่อยสิเฮ้ยพี่มิ้นเอามือปิดหน้าทำไม
ไม่ผมมันจะขึ้นหล่นลงมาแล้วหัวมันล้า
ขอไปหมดแล้ว งั้นหนูขอเดาว่า พี่โบ
กูอีกแล้วกูทุกคนเลยนะ
แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ที่ดูทุ่มทุนให้ผู้หญิงขนาดนั้น
ใครจับได้บรรณา
ไอผิด
พี่ตั้มส่งของให้บรรณาใช่ไหม
ได้
ว้าวตั้มส่งเองแหละน้อง
เออ
มันมีคำว่าต้มมันมีคำว่าต้มเหรอ
ต้มตุ๋น
ก็คือต้มไฟฟ้า
ดูว่าแกดูว่าคนที่ชอบกินนี่ชอบกินจุๆเลยก็มีโบแล้วหนึ่งคิดว่าคนที่กินจุที่สุดน่าจะส่งให้ผมบรรณาเหรอใช่บรรณาไหมอ่ะ
บรรณาส่งให้กู
งั้นผมขอเดาว่า เป็นคุณพี่เสื้อดำชื่ออะไรครับ
พี่ออม
พี่เสื้อดำอ๋อ
พี่ออมครับพี่ออมครับพี่ออม
ใช่ปะ
ครับผม
เอาไม่ใช่
พี่ออมบอกไม่ใช่
ไม่ใช่ออม
ในใจผม
ไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์สส่งให้ตั้ม
คุณพี่เสื้อดำเหมือนกัน
อายุเท่าไหร่
บอกเลยว่าเกินงบ
เออมาละ
มันคือเตาไฟฟ้า search ไปอันแรกแล้วมันขึ้นมา
เตาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้า
เลยเห็นว่าเออทำอาหารห้องดีนะ
เริ่มมีความแบบ
ครับขอบคุณครับ
ของที่น้องได้อ่ะคือ
เคยก้อน
ไปแล้วรู้เลย
เคยก้อน
ไม่ใช่มันคือของที่คนที่มีอายุอ่ะส่งมา เพราะว่ามันส่งมาแบบคูณสองเหมือนที่น้องบอกไปเพราะว่ามันคือเสือแบบคูณสอง
เสือ
สีเขียวด้วยน้องเดาว่าพี่ตั้มในตอนแรกเพราะว่านึกว่าพี่ตั้มจะส่งเสือมาแต่ว่าในเมื่อพี่ตั้มไม่ใช่เราต้องพี่ออมแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้หนังยาง
นี่นะ
ไม่ใช่
ไปเดาว่าพี่ออมไม่ใช่
พี่ออมแต่ไม่ใช่
เจ้าตัวครับไอ้ปา ไอ้ปามีอายุนะเว้ย
หนู ขอ respect เลย respect มาก respect มาก
เผื่อน้องอยากไปเอาดออะไรอย่างนี้จะได้มี
โอเคปาแกะเลย
แบบ
อะไรเอ่ย
ฟิวไปดูหมอลำ
โอ้ยมาเก่าก
ระเป๋าเหรอ
มาเก่าไง
พี่มิ้น
ใช่
ไม่ใช่
ออมพี่ออมเองครับเหลือ4คนสุดท้ายก็คือบิวออมมิ้นโบ แกะพร้อมกันเลย
ของเรามี4ชิ้น
โอ้
โบมันได้อะไรวะ
ดูจากห่อแล้ว
ที่นอนแมว
น่าจะผู้หญิงห่อ
เหมือนมันน่าจะเป็นแบบบ้านแมวอ่ะ
ของมิ้นได้ อันนี้
อุ้ยกระเป๋าแต่งหน้าเหรอ
กระเป๋าสะพายข้างใบเล็กมันมอมาตรงไหนอะแต่ว่ามีลายมือด้วยอ่ะ น่าจะเป็นผู้หญิงปะ
คนขายหรือเปล่า
มูจิ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
อ๋อกระเป๋ามูจิ
ไหน
แบรนด์หรือเปล่าแบรนด์ยี่ห้อ
เออ
มันเป็น
ผ้าหรือเปล่า
ของเราได้ขวดเชื้อผงตกปลา
เกี่ยวกับตกปลาเท่าไหร่
อุปกรณ์ตกปลา
รู้แล้วว่าใครเมื่อกี้ใครบอกว่ามูจินะ
เฟิร์ส
ไอบิว
บอกว่ามู
ไอบิวได้อะไร
หนังสือ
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 อ๋อก็อีกแล้วเห็นแล้ว
ความรู้
บุ๊กไงบุ๊ก
ไม่สะดวกซื้อของคุณทกโกหนังสืออะไรวะเนี่ย
บุ๊กยายเหรอ
เออบิวบุ๊กบอยไม้บุ๊ก
ไม่ได้เหรอ
ว่า
ของแคทด้วยเดี๋ยวคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ตอบ
เออใช่
เออเหลือพี่แคทด้วย
อันนี้มึงจะจัดการเลยใช่ไหมหรือว่าน้องแคทกำลังจะมา
แคทตอบสปาย
มันออมยังไงอะ
หอมจังอะ
พี่ออมว่าไง
ต้องเป็นน้องโบเพราะว่า น้องโบต้องถามเต๋อว่าให้ซื้อแน่นอน
ใช่โบไหม
พี่โบ
ใช่ใช่ ไม่ก็คือโบบอกว่าจริงๆมันจริงๆอะโบลังเลอันอื่นอีกแต่พี่เต๋อบอกว่าอาหารปลาไงมันคืออาหารปลา อาหารปลาก็อาหารปลา โบก็บอกว่ามันหัวเชื้อมันหัวเชื้อมันหัวหีบ
อ่ะบิวว่าใคร
น้องแคทเรามา น้องแคทเป็นคนโคป่ะก็แบบว่าจะชอบ
ไม่แคทมีคนทายไปแล้ว
อ้าวเหรอ คุณมิ้น
ไม่ใช่
ใครส่งหนังสือให้
ใช่น้องสปายเอง
น้องสปาย
เขาดูแบบเกาหลีแบบมุ้งมิ้งไง
นี่ไงเห็นตู้หนังสือด้านหลังน้องไหม
มีไปชอบอ่านหนังสือค่ะ
หนูว่าไปเห็นเฟซไปส่องเฟซแล้วพี่เขียนว่าพี่ reading อ่ะไอตรงนั้น bio อ่ะ
อ๋อ
ของพี่มินเป็นกระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋ามู
ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกมินทายว่าเฟิร์สแต่ว่า
ไปมีคนตอบ
เฟิร์ส ส่งให้ตั้มส่งให้ใครไปวะ
ไม่ตอบ
ส่งให้ตั้มไปแล้ว
เหลือบิวแจ็คแคทเอ๊ะใช่ไหมวะ
พี่แคทไปแล้ว
ของแคทเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครเหมือนกันแต่มันคือก็น่าจะเป็นคอนโดแมว
มินคิดว่าน่าจะเป็น บิว
เหลือกันอยู่แค่เนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงอะแล้วลายมือเป็นผู้หญิง
ที่ buriram ไม่มีบูจิครับ
พี่คิดว่าเป็นวิว
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแน่นอน import from เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ซีคอนจ้ะ
อ๋อ
แสดงว่าของโบก็เป็นแจ็คอะสิ
ไม่แล้วอันเนี้ยล่ะอันเนี้ยเนี่ย
ใครส่งให้พี่แคท
โบใช่ไหม
พี่มิ้น
เอามิ้นแล้วมิ้นไปรู้ได้ไงบ้านเขียวซ้อนแสง
ก็วันนั้นที่ลงกลุ่มไงมิ้นก็เลยก๊อปปี้มา
อ๋อ
มิ้นส่งมาให้ตัวเองก่อนแล้วมิ้นก็ส่งต่อให้ตั้มไปส่งต่ออีกทีนึง
เนี่ยเขามีลูกเล่นทุกปีปีที่แล้วก็เพื่อนของเพื่อนส่งให้ก็อะไรก็ไม่รู้
เม้ง
แล้ว
ทำไมให้มิ้นทำแม่
โบก็ของพี่แจ็คไงโบก็ได้จากพี่แจ็ค
พี่แจ็คส่งให้โบเหรอ
ในพี่แจ็ค
เขียวสะท้อนแสง
ตัวแค่นี้นี่เอง
กูจะบอกว่าตอนแรกอะไอ้แจ็คมันมาปรึกษากูเว้ยว่าจะส่งอันนี้ให้โบดีไหมบราลูกไม้ชุดนอนไม่ได้นอน
ปรึกษาเต๋อบอกอย่าเลยเดี๋ยว
ดีแต่ก็ชอบมาดิ
เต๋อบอกว่าเดี๋ยวไม่ได้นอน
คิดไม่ได้แจ็คคิดได้ไงคำว่าบาลูกไม้เอาจริงๆ
โอ้ยบาย
ไม่พี่เสิร์ชว่าบิกินี่ไม่ได้บาลูกไม้
ไม่พี่ออมในกล่องมันมีคุกกี้อีกอะพี่ออมเห็นไหมหรือว่ามันไม่ได้ส่งไปถึงปะ
น่ารักมากเลย
ทุกคนครับช่วยกันโหวตว่าของขวัญชิ้นไหน create ที่สุด
เอ็ดแกง
ลูกไม้
มันก็ create หลายอันนะ
create
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้หนึ่ง
เอาแบบไหนก็ create
มาลูกไม้
หัวจะปวด
กูว่าเสือนี่แหละ
ลูกไม้มาวะ
create เลยนะ
กูว่าเสือ
ทำไมถึงส่งเสือนะ
เสือครับ
เสือ